สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มื้อนี้พบกับหมีบ้านไร่อีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้พาเข้าป่าค่ะ เข้าป่าใหม่เนาะจ้ะเนาะ มา มา ตามมาพี่น้องมาเบิ่ง มันสิมีหลายบ่ ตามมาจ้ะ มื้อนี้เอามาสองคุ สิได้บ่ นี่พี่น้อง เจอพอดีจ้ะ พี่น้องจ๋า เห็ดจ้า เห็ด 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 นี่ดอก นี่สองดอก นู่นดอกหนึ่ง นู่นดอกหนึ่ง พี่น้อง พี่น้องจ๋า ดูนี่ ดูนี่ ดูนี่จ้า ดูนี่ สวยๆ มา มา มาเบิ่งทางนี้อีก จอดรถลงมาก็เห็นเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้า นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งจ้า นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งนะจ๊ะ โอ้ย ดอกนี่แม่พี่น้อง พุ้นล่ะ โอ้ย อ่อนซ้อน งามคัก ตัดขา ตัดขา นี่ทำความสะอาดพร้อม สวย ใส่คุเอา นี่ดอกหนึ่ง ทำความสะอาดพร้อม พี่น้อง มันค่อยงาม ล้างเฮาก็ไปล้างง่าย พุ้นล่ะ โอ้ย ดอกเห็ดแหม กำลังดี กำลังงาม ใส่คุเฮา ไป นี่ก็สวย มึงดูขาเห็ดแหม แกงใส่หน่อไม้เด้ มึงเด้ ใส่น้ำยานางเนาะ ใส่น้ำยานางสดๆ แกงใส่หน่อไม้ ผักอีตู่ถิ่มใส่ เบ้ย แกงใส่หวายก็สิแซ่บเนาะ ใส่หวาย พุ้นน่ะ ดอกเห็ดกำลังเป็นสาว พุ้นน่ะ กำลังงาม ดู ใส่คุ ใส่คุ ทางนี้ ทางนี้อีกดอกหนึ่ง นี่ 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 อีกดอกหนึ่ง อุ้ย ก็แม่นบ่มามื้อนี้ มื้อรุ่นมันสิเฒ่า คันเฒ่ามันบ่แซ่บเด้พี่น้อง ต้องอ่อนๆ หวานๆ รุ่นนี้กำลังเป็นสาวส่ำน้อยนี่ นี่ นี่ เอาคลิปที่แล้วนั่นกำลังเป็นเด็กน้อย 5-6 เดือน บัดนี้มาบัดนี้กำลังเป็นสาวส่ำน้อยพุ้นน่ะ ดูเห็ดพุ้นน่ะ ให้ชม ให้ชมเผิ้งเพิ่น เผิ้งแข็งๆ อยู่เลยนี่ หวานจ่วยๆ และแกงใหม่ๆ แซ่บๆ ใส่คุเฮา ไป นี่พี่น้อง อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกนี้ขาอยากโบ แต่ก็ใส่ได้ นี่ดอกนึงอยู่ใกล้ๆ จ้ะ มาเก็บป่าเจ้าของนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ป่าแฟนหมีเองเด้อจ้ะ ป่าอยู่ใกล้ๆ นี่ก็เลยมาเอา ค่ำแล้ว เฮ็ดงานบ้าน เพิ่งเลิก กลับมาจากทำงานก็มาเฮ็ดงานบ้าน เฮ็ดแนวอยู่แนวกินแล้ว เข้าป่าซั่นตั๊วพี่น้อง มันสิอดได้หรืออดบ่ได้แล้วนี่ มันเห็นเห็ดแล้วแหมเนาะพี่น้องเนาะ อดเข้าป่าบ่ได้แหม อ่อนซ้อนพุ้นน่ะ ดอกใหญ่เลยนี่ดอกนี้ อุ้ย พี่น้อง ดอกนี้มันใหญ่แท้ ดอกนี้เอาได้บ่นี่ คือเฒ่าแฮงแท้ อุ้ย อันนี้มันเฒ่าแล้ว นี่ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว บ่เอา ดูเหมือนจะแก่ ดอกแก่ก็มี นี่ดอกหนึ่งจ้ะ สวยมากๆ ดอกนี้ก็อดน้อย ดอกเล็กๆ ดอกเล็กๆ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งนะจ๊ะ ตัดเอาเหลืองๆ ออก ใต้ต้นไม้ อุ้ย อันนี้ก็แก่แล้ว อันนี้บ่เอา มันเฒ่าแล้วพี่น้อง บ่เอา มันสวย มันบ่สวย เฮามันคนสวยเลือกได้ เฮาบ่ต้องเอาอันใดมันบ่สวย อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อุ้ย ข้างในมีบ่ ค่ำแล้วเด้พี่น้อง สิ 2 ทุ่มแล้ว คันบ่มาก็คิดฮอดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ย้านบ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มื้ออื่นก็สิไปเฮ็ดงานคือเก่า ก็สิมาค่ำ มื้ออื่นก็สิมาคือเก่า คันได้มาตะเว็น ถึงเอารถไอ้เก๋งมา ย้านข้ามสะพานบ่ได้ เบิ่งดูพี่น้อง สวยเลยดอกนี้ กำลังเป็นตาฮัก นี่ไป ไปเบิ่งข้างหน้า แต่แมงกิน นี่ ใส่กูเอา หาเบิ่งดีๆ อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เหลืองๆ นี่เราก็เอาทิ้ง ในป่านี่หลายอีหลี ในป่านี่เยอะจริงๆ มีอีกดอกหนึ่งพี่น้อง มีอีกดอกหนึ่ง โอ้ย สวยๆ สวยๆ เลยจ้า นี่นี่นี่ เห็นไหม นี่ สวยงาม ตามท้องเรื่อง โอ้ย สองดอกนี้ อุ้ย สองดอกนี้ สองดอกนี้คู่กัน เดี๋ยวมันจะแก่ซะก่อน เกือบ อุ้ย เฒ่าแล้ว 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 โอ้ย เสียดายเด้ นี่ละมาซ้าโพด นี่ โอ้ย ดอกนี้ก็แก่แล้วพี่น้อง ดูสิเนี่ย มีฮอดทากเด้โอด ทาก ทากกินมัน <laughs> ปฏิภาณไม่ชอบ อันนี้มันแก่ มันแก่บ่เอาเด้ มีบ่เอาเด้พี่น้อง นี่ถ้ามันแก่บ่ นี่ดู ดอกนี้แก่หรือยังนี่ ดอกนี้แก่หรือยังนี่ ดูสิ บุ้ย ดอกนี้ยังไม่แก่ สวยดี นี่ ดอกนี้เอา เราเอา ดอกนี้ก็สวย